อัสสลามุอะลัยกุมขอสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยมุสลิมแล้วก็ขอสวัสดีนะครับแฟนเพจร้านข้าวแกงปักษ์ใต้บังนกพัทยานะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะมารีวิวนะครับสอนวิธีการทำนะครับแกงเทโพนะครับแกงเทโพนะครับปลาทูกังนะครับเป็นปลาที่ อร่อยนะครับเวลาเอามาทำกับข้าวแล้วนะเป็นแนวกะทินะครับเอาลองมาดูนะครับ วิธีการทำนะครับส่วนผสมนะครับเครื่องแกงก็เหมือนเดิมนะครับ เครื่องแกงก็จะมีอะไรครับ มีกระเทียมนะครับมีขมิ้น มีหัวหอมมีพริกไทยพริกแห้ง แล้วก็จะมีใบมะกรูดแล้วก็ หัวข่านะครับอันนี้คือองค์ประกอบ นะครับวัตถุดิบอื่นนะครับอันนี้เราเอามาปั่นนะครับมาปั่นเป็นเครื่องแกงนะครับก็จะใส่อะไรครับ ใส่กะปิลงไปด้วย นะครับใส่ ใส่น้ำใส่เกลือ นะครับปั่นออกมาจะเป็นนี่ครับเครื่องแกง นะครับเครื่องแกงที่เราจะเอามาแกงไอ้ ไอ้แกงเทโพในวันนี้นะครับปลาทูกังนะครับอันนี้เครื่องแกงที่ปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูวัตถุดิบส่วนประกอบที่จะมาทำแกงเทโพปลาทูกังในวันนี้นะครับก็จะมีนะครับนี่ครับ ปลานะครับนี่ปลาแห้งนะครับ ปลาแห้งเราก็ไปซื้อมามีหลายอย่างปลาอะไรก็ได้ครับอันนี้ปลาแห้งนะครับมีเนื้อแล้วติดซี่โครง นะครับแล้วก็จะมีผักบุ้งครับวัตถุดิบ นะเห็นไหมฮะผักบุ้งนานะครับ ใส่ผักบุ้งอร่อยครับ แล้วก็นี่ครับ กะทินะครับ ต้องมีกะทิอันนี้คือวัตถุดิบที่เราจะเอามาประกอบ เมนูอาหารนะครับแกงเทโพปลาตุกังนะครับอย่างอื่นก็จะมีครับมีเกลือ นะครับมาปรุงรส ก็ใส่กะปิลงไป แล้วก็มีน้ำตาลครับนี่ครับน้ำตาล นะครับวิธีการทำง่ายๆครับไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเมนูอาหารนี้นะครับ ทำง่ายๆนะครับวัตถุดิบก็หาซื้อได้ตามตลาดนะครับและนี่ครับ ส้มแขก นะครับใส่ส้มแขกด้วย นะครับวัตถุดิบในการประกอบเมนูอาหารนะครับแกงเทโพปลาทูกังนะครับปลาทูกังก็คือปลาดุกทะเลนั่นเองนะครับ ผักบุ้งต้องใช้ผักบุ้งนานะครับอย่าไปใช้ผักบุ้งจีน นะครับผักบุ้งนาเนี่ยที่ทำก๋วยเตี๋ยวนะครับเนี่ยฮะเอาใส่ไป นะครับแล้วก็ปลานะครับปลาปลาแห้งนะครับต้องเน้นปลาแห้งนะครับแกงเทโพต้องใช้ปลาแห้งที่เขาตากแล้วนะครับ เครื่องแกงครับนี่ปั่นมาเรียบร้อยแล้วสดๆวันนี้ครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับเครื่องแกงก็คือใช้เครื่องแกงแกงคั่ว ต่างๆนะครับ วัตถุดิบก็หาได้นะครับ เครื่องแกงไม่มีมากมีหอมมีกระเทียมมีหัวข่ามีใบมะกรูดมีพริกไทยพริกแห้ง พริกไทยเม็ดนะครับ เวลาเราเอามาปั่นเป็นเครื่องแกงนะครับ อันนี้คือวัตถุดิบนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับ วิธีการทำเมนูอาหารแกงเทโพปลาทูกังนะครับ เชิญเลยคร
เลยคัรับ
บ
นี่คือขั้นตอนนะครับ ต้มน้ำให้เดือดนิดนะใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ อันดับแรกเราก็ต้องใส่อะไรครับส้มแขกลงไปนะครับ นี่ครับส้มแขก นะครับ ใส่ส้มแขกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องใส่นะครับ นี่ครับ เครื่องแกงนะครับ ใส่เครื่องแกงลงไปนะแกงเห็นไหมครับ นี่เครื่องแกง นะครับ ใส่เครื่องแกงลงไปนะครับ นี่แกงเทโพนะครับ เอาหวานเอาจะเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เรา เห็นไหมครับ อันนี้เราใส่เครื่องแกงลงไปแล้วนะครับ คนไปคนมานะครับ แล้วก็นี่ครับใส่กะปิ อ่า ใส่กะปิลงไปนะครับ ตามด้วยอะไรครับ เกลือครับ เกลือสักหนึ่งช้อน นะครับ แล้วก็น้ำตาลครับ น้ำตาลทรายนี่สองช้อน เอาหวานแล้วแต่เราเลือกนะครับ เอาสามช้อน อันนี้กระทะใหญ่นะครับ เราทำเยอะทำขายนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆพัทยานะครับ ให้แวะเข้ามาได้นะครับ เรามาทานได้ที่ร้านเราเลยนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะใส่อะไรครับ วัตถุดิบคือปลาทูกังแห้งนะครับ ปลาทูกังแห้งเห็นไหมครับ นี่ครับ เยอะมากวันนี้ ใส่ลงไปครับ ใส่ปลาลงไปนะครับ แกงเทโพนะครับ วันนี้แกงเยอะครับ ลูกค้ามาก เรียกร้องเหลือเกิน นะครับ แกงเทโพปลาทูกังนะครับ เห็นไหมครับ อืมอ่าใส่ลงไปครับ นะครับ แกงปลาทูปลาเทโพปลาทูกังนะครับ แล้วก็เราต้องเติมน้ำนะครับ เติมน้ำลงไปนะครับ เพราะว่าน้ำน้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่กะทิลงไปด้วยนะครับ เพิ่มน้ำลงไปหน่อยครับ แกงปลาทูกังนะครับ แกงเทโพปลาทูกังนะครับ เอาละครับคนครับ อ้าว นะครับเร่งนะครับ วันนี้เรามาแกงปลาแกงเทโพปลาทูกังนะครับ แนะนำวิธีการทำนะครับ นะครับ เดี๋ยวรอให้ปลาสุกน้ำเดือดนะครับ เอาละครับนี่ครับ ใส่ อะไรครับกะทินะครับ นี่ นะครับ เห็นไหมครับ สีสันน่าทานนะครับ เป็นเมนูอร่อยนะครับ แกงเทโพปลาทูกังแห้งนะครับ นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวรอปลาเดือดนะครับ ไม่มีอะไรมากครับขั้นตอน นะครับ รออย่างเดียวรอให้มันเดือดนะครับ แล้วก็สุกแล้วก็ใส่นะครับ นี่ครับ ล้างที่ใส่ไป นะครับ เห็นไหมครับสีสันน่าทาน นะครับ เห็นไหมครับ แกงเทโพปลาทูกังนะครับ เอาละครับน้ำเริ่มเดือดแล้วครับ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็ต้องใส่อะไรครับ นี่ครับมาแล้วผักบุ้งนะครับผักบุ้งนานะครับเห็นไหมครับ เราต้องใส่ผักบุ้งนะครับ เราทำกระทะใหญ่เลยวันนี้นะครับขายดีครับใส่ครับนี่ครับ อืม นะครับ แกงเทโพปลาทูกังนะครับ เอาละครับเดี๋ยวรอนะครับรอให้มันไอ สุกนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตักไปเสิร์ฟนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับใกล้แล้วครับรอให้มันเดือดก่อน โอเคครับเป็นไงบ้างครับดูสีสันนะครับ แกงเทโพปลาทูกังนะครับ ปลาแห้งปลาสีเสียดปลาอะไรก็ได้ครับเห็นไหมครับ อันนี้สุกแล้วนะครับ แกงเทโพปลาทูกังนะครับปลาแห้งนะครับเนี่ยครับพอเราจะจบปุ๊บนะครับเราอย่าลืมนะครับต้องใส่อะไรครับใบมะกรูดนะครับโรยใบมะกรูดลงไป ต้องใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้ออกหอมๆ นะครับนี่ครับใบมะกรูด เห็นไหมครับสีสันน่าทานครับแกงเทโพวันนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับลูกค้าท่านใด อยู่ที่พัทยานะครับมาทานได้เลยที่ร้าน นะครับร้านเราเปิดบริการนะครับ มีทั้งห้องแอร์และห้องธรรมดานะครับ เอาละครับเห็นไหมครับได้แล้วครับสุกแล้วครับนี่เนื้อสีสันนะครับต่อไปนะครับเราจะตักไปเสิร์ฟ นะครับ เอาละครับเอาแป๊บหนึ่งครับนี่ นะครับสุกแล้วครับปิดไฟก่อนครับปิดไฟ อืมโอเคเดี๋ยวเราเสิร์ฟกันเลยนะครับ นี่ครับ แกงเทโพปลาทูกังนะครับง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวครับสีสันน่าทานนะครับทำกินที่บ้านได้ทำทานทำขายได้นะครับอันนี้ นะครับแล้วแต่เราจะปรุงรสเอาจะเอารสเค็มหวาน หรือว่าจะเอาแบบเผ็ดๆก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือ นะครับเขาเรียกว่า แกงเทโพปลาแห้งหรือปลาทูกังนะครับทำง่ายๆเมนูใช้ นะครับใช้เครื่องแกงทั่วไปนะครับ
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ ทำ เมนูอาหารนะครับ แกงเทโพปลาทูกังหรือปลาแห้งหรือปลาสีเสียดนะครับอันนี้ นะครับจะเป็น เมนูอร่อยนะครับที่ทางร้านของเรานะครับมี ขายมีให้บริการที่พัทยานะครับใครที่อยู่ใกล้ๆพัทยาหรือเดินผ่านเดินทางผ่านมาเที่ยวพัทยาก็แวะมาทานได้ครับร้านเราอยู่ติดถนนสุขุมวิทนะครับมีที่จอดรถสบายครับมีห้องแอร์ให้บริการนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือนะครับ ช่วงนี้นะครับเดือนหน้านี้ทางพัทยาเขาจะเปิดนะครับ เปิดเมืองพัทยานะครับก็คือจะมี music festival นะครับก็คือ ดนตรีนานาชาตินะครับท่านสามารถมาเที่ยวได้นะครับ ทั้งหนึ่งเดือนเลยนะครับหลายอาทิตย์นะครับติดต่อตามเฟซได้เลยของเมืองพัทยานะครับท่านสามารถแวะมาทานที่ร้านของเราได้ครับ เห็นไหมครับสีสันน่าทานครับวันนี้นะครับแกงเทโพปลาทูกังนะครับ ท่าน ซื้อ ท่านสามารถแวะมาทานได้ที่ร้านซื้อกลับบ้านได้นะครับทางร้านนะครับข้าวแกงปักษ์ใต้บังนกพัทยานะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ให้การสนับสนุนนะครับ เป็นลูกค้ามาทานที่ร้านนะครับเกือบสิบปีนะครับ ก็ขายดีครับช่วงนี้ขายดีมากนะครับเลยไม่ค่อยจะได้ทำคลิปแนะนำการทำอาหารสักเท่าไหร่เพราะว่าที่ร้านมีลูกค้ามาใช้บริการเยอะนะครับก็ ทางร้านต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับ นะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอฝากทุกท่านนะครับช่วยติดตามนะทางช่อง YouTube นะครับ แค่พิมพ์คำว่าร้านข้าวแกงปักษ์ใต้บังนกพัทยานะครับ ในคลิปในช่อง YouTube ก็จะโผล่ขึ้นมาท่านสามารถเข้าไปดูไปศึกษาเมนูอาหารได้นะครับฟรีครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับท่านเข้าไปดูบ่อยๆท่านเข้าไปถ้าเกิดว่าเราจะทำไม่เป็นเราก็หัดเอานะครับเครื่องแกงมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ การปรุงเมนูแต่ละอย่างนะครับเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับมีตั้ง หลายสิบรายการนะครับที่ผมนะครับได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับการกระทำเมนูอาหารใต้นะครับท่านสามารถเข้าไป กดไลค์กดเข้าไปกดชมได้นะครับแต่ท้ายที่สุดนะครับต้องขอฝากนะครับขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม subscribe ให้นะครับเพื่ออย่างน้อยครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับทาง ร้านข้าวแกงปักษ์ใต้ของเรานะครับในวันนี้นะครับท้ายที่สุดนี้ครับร้านข้าวแกงปักษ์ใต้บังนกต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาอุดหนุนที่ร้านแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับจงโชคดีนะครับเดินทางไปมาเที่ยวปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดไกลจากโควิดร่ำรวยเงินทองทุกท่านครับขอบคุณมากครับพบกันคลิปหน้าครับบังนกพัทยาครับผม